อี ที เก้าห้า นะครับผม ตัวเลขก็หลักแสนอยู่นะครับผม ตัวเลขก็จะมีหลักหมื่นหลักแสนนะครับผม ถ้าตัวเลขหลักแสนแบบนี้ก็แสดง ได้ว่าเครื่องผลิตรุ่นใหม่ๆนะครับ หลังๆขึ้นมาอยู่นะครับผม ยี่ห้อ ลิงลมนะครับเนี่ย ผมเพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ยหางลิงลมก็จะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เกียร์ถอยนะครับนี่สำหรับหางลิงลมนะครับ ระบบเกียร์ยังแน่นแน่นดีฮะเนี่ยครับไม่มีหลวมเลยครับผม แน่นๆนะคอตัวนี้อย่างดีครับผมเนี่ยดูครับ อย่างหนาเลยครับนี่ นี่ครับผม คอดีครับนี่ถ้าเราเปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็กนี่อู้สุดยอดเลยครับคอรุ่นนี้นี่ครับผม อย่างใหญ่ครับนี่ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ครับผมก็จะพามาดู รถไถนาเดินตามราคาไม่ถึง สองหมื่น นะครับผมเนี่ยครับ ผมก็ได้ไปทำการซื้อมาเมื่อเช้านะครับผมที่ถ่ายลงคลิปช็อตไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่ารถไถนาเดินตามราคาไม่ถึง สองหมื่น จะได้อะไรมาบ้างฮะและจะเป็นยังไงครับสภาพครับ มาดูครับผมก่อนอื่นแล้วครับก็มาดูเครื่องครับผมเนี่ยเครื่องก็เป็น อี ที เก้าห้า นะครับผมเนี่ยสภาพก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีฝาด้านบนนะครับแล้วก็ไม่มี ฝาปิด ใบพัดหม้อน้ำนะครับผมเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องกันหน่อยครับเนี่ยครับ ขอบไฟหน้าก็ไม่มีนะครับเนี่ยครับ เครื่องก็เป็นรุ่น อี ที เก้าห้า นะครับผมเนี่ยครับมาดูฮะ ครับ อี ที เก้าห้า นะครับผม ตัวเลขก็หลักแสนอยู่นะครับผม ตัวเลขก็จะมีหลักหมื่นหลักแสนนะครับผมถ้าตัวเลขหลักแสนแบบนี้ก็แสดง ได้ว่าเครื่องผลิตรุ่นใหม่ๆนะครับหลังๆขึ้นมาอยู่นะครับผมก็แสดงว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่อยู่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมาดูสภาพครับก็เจ้าของเดิมก็ จอดทิ้งไว้นานแล้วนะครับผมสำหรับรถคันนี้ก็เจ้าของเดิมทำนานะครับทำนาเสร็จก็จอดทิ้งล้างไว้เลยนะครับผม ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะฮะน้ำมันเครื่องก็ยังเหนียวเหนียวอยู่นะฮะเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเจ้าของเดิมเนี่ยครับผมก็เลยทำการซื้อมาเมื่อเช้านี้นะครับผมนี่ ดูสภาพครับผมก็เป็นเครื่องรุ่นเดียวกันกับที่เราทำสี ในคลิปที่สามนะครับ อี ที เก้าห้า นะครับผมนี่ สภาพก็ประมาณนี้เลยครับนี่ ตะแกรง ตันหมดแล้วครับไม่ได้ล้างไม่ได้เป่าครับผมเดี๋ยวเราก็จะมารื้อ ทำความสะอาดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปรื้อเครื่องนี้ให้ดูอีกหนึ่งเครื่องนะครับเนี่ยเครื่องรุ่นเดียวกันกับ คลิปที่สามที่เราทำสีไปนะครับเนี่ยสภาพเครื่องก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย สีก็ จืดๆจางๆหมดแล้วฮะเนี่ยดูด้านนี้ครับผม ดูครับ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อแล้วก็เช็คดูตัวไหนเสียแล้วก็จะมาเปลี่ยนนะครับซ่อมนะครับอ่าพอดีผมก็จะนำมาใช้งานนะไว้สูบน้ำนะครับผมนี่สำหรับเครื่องนี้ ก็ประมาณนี้เลยฮะ ท่อก็มีการตกแต่งนะครับทำใหม่ครับ น่าจะเป็น รถวัยรุ่นนะครับเนี่ยพอดีตอนไปซื้อครับไม่เจอเจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถฝากขายด้วยนะครับรถคันนี้ฝากญาติผมขายนะครับพอดีอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับญาตินะแต่ต่างอำเภอนะครับผม นี่ครับ มาดูรายละเอียดฮะ หลักๆเลยก็จะมีด้านบนนี้ไม่มีนะครับผมแล้วก็นี่ ไฟลูกปั๊มน่าจะเสียครับเดี๋ยวเราต้องได้เปลี่ยนใหม่แล้วก็มี อ่านี่ครับ วาล์ววาล์วระบายหม้อน้ำครับตัวนี้เสียเราก็น่าจะเปลี่ยนนะนี่ครับเราก็จะนำมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เนี่ยครับ ใส่กล่องโซล่าแล้วก็ไล่ เปลี่ยนสายน้ำมันตัวไหนที่เสียเราก็จะเปลี่ยนหมดเลยฮะนี่ครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่าจะได้ทำสีไหมครับสำหรับเครื่องนี้แต่ที่แน่ๆได้รื้อแน่นอนฮะรื้อทำความสะอาดนะผมนี่ครับ ราคาไม่ถึง สองหมื่น นะ นี่ เครื่องก็ยัง แน่นๆอยู่นะครับฟังเสียงเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงท้ายคลิปฮะแน่นอยู่ครับถือว่าใช้งานได้อีกนานนะสำหรับเครื่องนี้มาดูหางครับผมนี่ หางก็จะเป็นยี่ห้อ ลิงลมนะครับเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ยหางลิงลมก็จะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แล้วก็เกียร์ถอยนะครับนี่สำหรับหางลิงลม นี่ครับผม นี่เพิ่งเคยเจอเลยครับนี่หางนี่ผมก็จะประมาณนี้ครับมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ถอยนะครับ ยางก็ สภาพยางครับผมนี่ก็จะเป็นยางแท้อยู่นะครับยางแท้ แต่ก็ สภาพก็ ใช้งานตามกาลเวลาฮะเพราะว่า เจ้าของเดิมทำนาครับ แต่เราไม่ ได้มาใช้งานหนักครับสำหรับคันนี้เราจะมาประจำไว้เป็นเครื่องดึงน้ำนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ สภาพ กระทะด้านข้างก็มีรอย สนิมกัดนะนี่ เสียหายไปนิดนึงแล้วเราก็จะได้ขัดทำความสะอาดแล้วก็น่าจะพ่นสีกันสนิมไว้อยู่นะครับสำหรับกระทะทั้งสองข้างนะครับผมนี่ มาดู รายละเอียดส่วนรวมฮะนี่ ส่วนหางครับผมก็จะมีจุดเสียนะครับจากที่ดูนะนี่ก็จะมีฝั่งนี้ ซีลล้อรั่วนะครับผมฝั่งซ้ายก็ รั่วครับฝั่งซ้ายรั่ว แต่จะมีสายพานสายพานลำเลียง แต่เป็นเส้นใหม่ครับเนี่ยเจ้าของเดิมซื้อเส้นใหม่ใส่ไว้ก็ระบบเกียร์ยังใช้งานได้ดีครับผมนี่ครับ ระบบเกียร์ยังแน่นแน่นดีฮะนี่ครับไม่มีหลวมเลยครับผมนี่ แน่นๆนะ หนึ่งสอง ถอยนะครับผมสำหรับเกียร์แต่ตัวนี้ น่าจะเนี่ยทำใหม่ครับนี่เป็นเหล็กแป๊บนะครับเนี่ย เนี่ยหางเป็นเหล็กแป๊บส่วนตัวเรือนนะก็จะเป็นเรือนไม้ครับผมนี่ เพราะว่า รถทำนาส่วนมากก็เป็นเรือนไม้นะครับ สำหรับรถไถนานะครับแถวอำเภอฝั่งนู้นนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น เนี่ยเรือนเรือนไม้ครับไม่เหมือนฝั่งผมนะครับฝั่งผมก็จะเป็นเหล็กหมดแล้วเพราะว่าบรรทุกอ้อยครับฝั่งนี้ทำอ้อยกันเยอะครับส่วนฝั่งนู้นก็เป็นการทำนากันเยอะครับผมนี่ก็ได้ไปซื้อมาเมื่อวานครับ ราคาไม่ถึง สองหมื่น ครับผมนี่ มาดูคอครับ คอตัวนี้อย่างดีครับผมเนี่ยดูครับ อย่างหนาเลยครับนี่ นี่ครับผม คอดีครับนี่ถ้าเราเปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็กนี่อู้สุดยอดเลยครับคอรุ่นนี้นี่ครับผม อย่างใหญ่ครับนี่ ก็ถือว่า สุดยอดนะ ดีฮะสำหรับคอตัวนี้ นี่ครับผม มาดูเรือนด้านหลังฮะ นี่ครับ เรือนก็ไม่ได้วือหวาครับเพราะว่าเป็นรถใช้งานสำหรับ ไปนานะครับผมนี่ มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะมี นี่ เพลาล่างปกติครับนี่แต่ยางหลังสภาพ น่าจะใช้งานได้อีกไม่นานครับผมดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องได้มาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นนะผมนี่ครับ สภาพยางหลังมาดูด้านหลังครับ นี่ติดป้ายทะเบียนเชียงใหม่มาด้วยนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ป้ายอะไรครับผมนี่ เราจะได้ปลดออกหมดเลยครับ นี่ เนี่ยก็มีสาย ระยงระยางนะเจ้าของเดิมทำทำเบรกใส่ข้างหลังด้วยครับผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้มาเปลี่ยนใหม่แล้วก็แก้ไขทั้งใหม่ทั้งหมดนะนี่เพราะว่ามาอยู่กับเราแล้ว เราก็จะมาแก้ไขให้ดีขึ้นนะผม ยางหลังฝั่งซ้ายฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งขวาครับผม ฝั่งนี้น่าจะใช้งานได้อีกอยู่ ครับผมแต่ฝั่งนั้นน่าจะ ได้อีกไม่นานนะ น่าจะระเบิดแน่นอนนะดูจากสภาพแล้วครับผมนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ รถไถนาเดินตาม ราคาไม่ถึง สองหมื่น นะ ตัวนี้ก็เจ้าของเดิมก็ ซ่อม ปะนะครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนใหม่ด้วยครับตัวไหนไม่ดีเราเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ ทำใหม่หมดเลยครับเพื่อยืดอายุการใช้งานไปเรื่อยๆครับนี่ กระทะล้อหน้าฝั่งซ้ายครับนี่น็อตหายไปหนึ่งตัวนี่ครับ กระทะฝั่งนี้ดีอยู่ครับดีกว่าฝั่งนั้นนะครับเจ้าของเดิมจอดทิ้งร้างครับผมไม่ สนใจเลยฮะ วันผมไปซื้อก็จอดฝุ่นเคลอะเลยครับผม ไม่ลงไม่ล้างกันเลยทีเดียวนี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับผม เครื่อง อี ที เก้าห้า หางลิงลมครับ สำหรับรถคันนี้ราคาไม่ถึง สองหมื่น นะนี่ครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงดูครับผมทุกคนนะ ว่าจะแน่นจริงหรือเปล่าครับ มาฟังเสียงกันเลยครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันครับทุกคน ว่าจะแน่นจริงหรือเปล่า แต่ลองมาแล้วนะครับจากที่บ้านเจ้าของเดิมนะครับก็แน่นอยู่นะครับสำหรับเครื่องสตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทติดง่ายด้วยครับ ฟังเสียงครับผม สตาร์ทติดง่ายครับเสียงเพราะอยู่นะครับ สตาร์ทติดง่ายฮะเสียงเพราะครับผมเนี่ย แต่ เร่งเร่งไม่ค่อยจะขึ้นนะเพราะว่ากองโซล่าน่าจะตันนะครับผมเนี่ยถ้าเปลี่ยนกองโซล่าไล่ระบบน้ำมันโซล่าก็จะเร่งเร่งนิดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับอันนี้ยังเร่งไม่ติดมือนะครับผมเนี่ย เนี่ยผมสภาพ ราคาไม่ถึงสองหมื่นนะเราต้องมาดูอีกทีครับว่าจะได้ทำสีหรือเปล่าครับผมแต่ได้รื้อแน่นอนนะรื้อมาล้างครับผม เนี่ย นี่โอเคฮะท่านผู้ชมฮะ เครื่องก็ยังแน่นๆครับผมนี่ ราคาไม่ถึงสองหมื่นฮะ อี ที เก้าห้าหางลิงลม นี่ครับทุกคน ผมก็เอาไป test วิ่งมาแล้วนะครับก็ปกติครับสำหรับระบบเกียร์นะระบบเบรกนะครับผมแต่เสียที่ซีลล้อทั้งสองข้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนด้วยครับสำหรับซีลล้อนะ นี่ครับ ราคาไม่ถึงสองหมื่นนะ ทุกคนครับ นี่ อ่าโอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนครับผม เนี่ยครับผมเครื่องก็แน่นๆฮะ ไม่มีปัญหาครับผมสำหรับเครื่องนะ เนี่ยเรามาไล่ ทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไล่ระบบน้ำมันโซล่าครับผมแน่นอนนะก็ใช้งานได้อีกยาวๆครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ใช้งานดีใช้งานทนนะ E สำหรับเครื่องรุ่น อี ที นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวเรารื้อล้างนะครับผมก็น่าจะใสปิ้งขึ้นมากกว่านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมารื้อให้ดูด้วยครับเครื่องนี้ เดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งครับคลิปรื้อล้างทำความสะอาดนะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนแล้วเราก็จะได้เนี่ยเช็คผมว่าน้ำมันแห้งไปแล้วครับเนี่ยน้ำมันเฟืองข้างข้างข้างในนี้นะเพราะว่า ซีลรั่วทั้งสองข้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนด้วยครับนี่ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการถ่ายรีวิว รถไถนาเดินตามราคาไม่ถึง สองหมื่น ฮะนี่ทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารื้อ ให้ดูอีกหนึ่งเครื่องฮะ สำหรับเครื่อง อี ที เก้าห้า ผม ก็เราก็รื้อให้ดูไปแล้วนะครับ เครื่องคลิปที่สามนะครับเครื่องนั้นเราทำสีไปด้วยนะครับผมแต่เครื่องนี้ต้องดูก่อนว่าจะได้ทำไหมครับผมนี่ เพราะว่าเราจะเอามาประจำเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับนี่ครับผมโอเคฮะท่านผู้ชมฮะก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ว่าทุกท่านชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆฮะ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปด้วย ภาพรถไถนาเดินตามราคาไม่ถึง สองหมื่น ฮะ สวัสดีครับ